สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะปิยกรภูลสิงห์ค่ะกรรมการด้านวัฒนธรรมชมรมการท่องเที่ยวแก่งคอยค่ะวันนี้ดิฉันได้พาผู้ใหญ่ใจดีนะคะท่านนายกถั่วแระสอนสุธาการมาลีได้มามอบผลิตภัณฑ์และแอลกอฮอล์ เพื่อช่วยชาวแก่งคอยในยุค วันนี้และโควิดที่เรากำลังประสบอยู่ทุกวันนี้ค่ะคุณผู้ชม คุณอาคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ครับผมนายกสมาคมเชียร์ไทยนะครับอดีตก็เป็นนายกสมาคมศิลปินตลกแห่งประเทศไทยมา 12 ปีแต่วันนี้มาทำงาน อีกหนึ่งกิริยาบถนะครับเป็นเรื่องราวของจิตอาสาซึ่งวันนี้ได้นำผลิตภัณฑ์
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำความสะอาดไม่ว่าจะเป็นเจลไม่ว่าจะเป็นน้ำยาล้างพื้นไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์
อืม
นะครับมามอบให้กับทาง
ค่ะ สาธารณสุขอำเภอค่ะ
สาธารณสุขอำเภอแก่งคอยนี่นะครับก็จากบริษัท
ค่ะ
WHITE HOUSE นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่นำมานี้ก็หวังว่าจะเป็นสิ่งที่
ค่ะ
ช่วยเหลือในเรื่องประสบภัยของโควิด -19 นี้
ค่ะ
ไม่มากก็น้อยนะครับแต่จะให้ หมดไปซะเลยเนี่ยก็คงเป็นไปไม่ได้เอาที่ว่าที่ตรงไหนพอจะเอื้ออำนวยความสะดวกได้เราก็จะไปช่วยเหลือกันนะครับ
ค่ะ ค่ะโอเคขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผม ก็ขอบคุณคุณโรสนะครับซึ่ง
ค่ะ
ได้ติดต่อแล้วก็ประสานงานมาก็เราก็เลยก็ไปติดต่อที่ไวท์เฮาส์มาเหมือนกัน
อือฮึ
นะครับเพื่อที่จะได้เอาสิ่งของเหล่านั้นมามอบให้กับทางสาธารณสุขอำเภอนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ในนามของคนแก่งคอยนะคะก็ขอบพระคุณทางบริษัทไวท์เฮาส์แล้วก็ท่านนายกนะคะสอนสุธากลั่นมาลีถั่วและเชิญยิ้มค่ะที่ได้นำผลิตภัณฑ์ ที่เป็นประโยชน์กับช่วงยุคโควิดวันนี้มามอบให้ที่สาธารณสุขอำเภอนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปมอบให้กับท่านผอ.ที่สาธารณสุขอำเภอแก่งคอยกันเลยค่ะ
อ๋อดีครับครับ
ค่ะ
ให้ถึงตัวท่านเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่น้องชาว Saraburi นะครับ
แก่งคอย
แก่งคอย Saraburi นี่ครับก็ถือว่าใกล้กรุงเทพมากที่สุดแล้วนะครับก็วันนี้ก็เป็นเรื่องราวของการทำความดีให้กับสังคมนะครับเพราะว่าเรื่องราวของโควิดก็กำลังระบาดไปทั่วประเทศ ในนามของ นายกสมาคมเชียร์ไทยก็เลยอยากจะมามอบสิ่งดีๆให้กับ ทาง สาธารณสุขใช่ไหมครับ ทางบริษัทไวท์เฮาส์ ซึ่งมีผลิตภัณฑ์เรื่องราวของน้ำยาทำความสะอาดไม่ว่าจะเป็นเจลไม่ว่าจะเป็นน้ำยาล้างพื้นใดๆก็แล้วแต่ครับ ก็ให้ผมเป็นตัวแทนมามอบให้กับทาง หน่วยงานนะครับก็ถือว่าเรามอบให้ นะครับยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่ไม่ใช่ที่ถืออยู่นี้นะครับมีทั้งเจลมีทั้งน้ำยาสเปรย์แล้วก็น้ำยาล้างพื้นน้ำยาล้างจาน เรื่องราวของการทำความสะอาดด้วยผลิตภัณฑ์ของ White House นี้นะครับมามอบให้ครับก็ขอให้แบ่งปันกันใช้นะครับ
ขอบคุณครับ ครับในนามของสำนักงานสาธารณสุข อำเภอแก่งคอยแล้วก็โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในอำเภอแก่งคอยทุกแห่งนะครับแล้วก็พี่น้องชาวอำเภอแก่งคอยนะครับก็ต้องขอบคุณทางสมาคมเชียร์ไทยแล้วก็บริษัทไวท์เฮาส์เนาะที่มามอบผลิตภัณฑ์ในการควบคุมป้องกันโรคโควิดนะครับซึ่งผลิตภัณฑ์ที่นำมาให้วันนี้นะครับก็มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับในการที่จะควบคุมป้องกันโรคโควิดนะครับส่วนหนึ่งก็คือเจลแอลกอฮอล์นะครับที่นอกเหนือจากการที่เรารักษาระยะห่างนะครับใส่แมสนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือเจลนะครับ ก็ต้องขอบคุณทางบริษัทเป็นอย่างยิ่งเนาะที่นำผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้มามอบให้นะครับเราก็จะจัดสรรไปให้กับทางรพ.สต.ทุกแห่งนะครับในการที่จะไปให้แจกให้กับพี่น้องอสมนะครับในการที่จะไปดูแลนะครับผู้ป่วยที่อยู่ในพื้นที่ผู้ที่สัมผัสนะครับในการควบคุมป้องกันตัวเองที่จะไม่ให้เกิดการติด โควิดนะครับซึ่งก็ต้องขอบคุณทางสมาคมเชียร์ไทยโดยคุณทและเนี่ยเป็นอย่างยิ่งนะครับที่นำสิ่งผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะครับมามอบให้และต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเนาะที่
ขอบคุณครับครับ
ครับ ที่ให้ความเห็นอกเห็นใจกับพี่น้องประชาชนนะครับอันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่นะครับ ต้องขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ มีความยินดีนะครับที่ได้มาที่วิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันเพราะฉะนั้นวันนี้ในตัวแทนของบริษัท White House นะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของ น้ำยาทำความสะอาดทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของเจลเรื่องราวของสเปรย์หรือว่าทำความสะอาดเกี่ยวกับเรื่องของพื้นแล้วก็ภาชนะต่างๆซึ่งบริษัทนี้ก็ผมเป็นตัวแทนมามอบสิ่งต่างๆให้นะครับถือโอกาสมอบเลยก่อน ครับผม
ผมในนามของตัวแทนวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมในมันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านประธานด้วยครับ ที่ความอนุเคราะห์กับวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยมันมากนะครับดังนั้นอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ให้เด็กนักเรียนศึกษาทุกคนนะครับ
ครับ
ตั้งแต่การเข้าเรียนการต่างๆ เพราะฉะนั้นเด็กเราได้ทุกๆรัฐบาลของ
ครับ
ทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ครับ
ต้องขอขอบคุณท่านอีกทีครับ ขอขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณมากครับของอาจจะมีน้อยไปหน่อยนะครับแต่ว่าเฉลี่ยกันใช้แล้วกันนะครับ
ครับ
ใครได้ไปก็ถือว่า คนนั้นทำบุญเยอะเนาะ
ใช่ครับ <laughs> ต้องขอขอบคุณอีกที
ใครไม่ได้เราก็ไม่รู้จะทำไงให้ทั่วถึงนะครับท่าน
ครับผมครับผม
ขอบพระคุณมากครับ ดีครั้งครับก็ด้วยความเป็นห่วงนะครับผมถั่วแระเชิญยิ้มนะครับจิตอาสาซึ่งทำงานอย่างนี้มาทั่วชีวิตแล้วนะครับในเรื่อง ไม่ว่าตั้งแต่ล็อตแรกของโควิดนะครับเราก็ทำอาหารแจกแพทย์หมอพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์อยู่ที่จังหวัดนนทบุรีเนื่องล็อตแรกที่เกิดขึ้นนะครับเราทำถึง5โรงพยาบาลเราแจกครั้งหนึ่งวันหนึ่งก็ประมาณ 2,000 กว่ากล่องนะครับในจำนวน5โรงพยาบาลด้วยกันแต่มาในโควิดที่ในทีมที่3นี้บอกตรงๆว่าไม่กล้าออกจากบ้านไม่กล้าจะไปไหนทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าเรื่องราวของโควิด สุดท้ายนี้ยังไม่รู้ว่าจะจบในปีนี้หรือมันจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตแล้วเราจะอยู่กับมันได้ยังไง
ค่ะ
สิ่งที่อยากจะเตือนพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับให้เชื่อฟังกระทรวงสาธารณสุขและก็ภาครัฐให้มากที่สุดนะครับอย่าฟังหรืออย่าไปเสพข่าวนะครับเอาตัวเรามั่นใจในตัวเราให้มากที่สุดนะครับแล้วท่านจะประสบกับความสำเร็จในการปราศจากโรคภัยเรื่องราวของโควิด อันดับแรกเลยนะครับที่ความเป็นห่วงมากๆตอนนี้ผมยืนอยู่ที่คลินิกผู้ป่วยนอกของโรงพยาบาลแก่งคอยหรือ
โรงพยาบาล คอย ค่ะสาธารณสุขอำเภอแก่งคอยค่ะ
ที่ สาธารณสุขอำเภอแก่งคอยนะครับอยากจะให้กำลังใจกับพี่น้องชาวแก่งคอยทุกท่านนะครับหนึ่งการ์ดอย่าตกนะครับเตือนตนเตือนกันหมายความว่ายังไงครับเตือนตนเนี่ยก่อนออกจากบ้านนะเราพร้อมหรือยังครับถ้าเราพร้อมคิดว่าเราจะออกจากบ้านไปเผชิญกับไอ้โควิด
ค่ะ
-19 นี้นะครับ
ค่ะ
ท่านต้องเตือนท่านว่าท่านมีแมสสวมหรือยังนะครับท่านล้างมือบ่อยไหมท่านยืนห่างจากสาวสวยๆไปไกลๆอย่างนี้ไหมนะครับหรือว่าระยะห่างหรือว่ากิน ร้อนช้อนเรา
กินร้อนช้อนกลาง
นี่เราเตือนตนเรานะแต่เราเตือนกันหมายถึงเตือนเพื่อนเตือนฝูงเตือนพี่น้องเตือนผู้ใกล้ชิดเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เตือนอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ยเรื่องแมสเรื่องระยะห่างนะครับเรื่องกินร้อนช้อนเราแม้กระทั่งใดๆก็แล้วแต่
ค่ะ ค่ะ เจล อ่าฮะ ค่ะ
เดี๋ยวล้างมือให้เร็วที่สุดล้างอยู่ตลอดเวลาครับไม่รู้ว่าเจอน้ำไปโดนล้างเอาอย่างนี้ดีกว่านะกลับเข้าบ้านก็รีบถอดเสื้อผ้าอาบน้ำอาบท่าชำระร่างกายสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับเราจะกำจัดและที่สำคัญที่สุดครับถ้าไม่จำเป็นอย่าออกจากบ้านเด็ดขาด
อืม
อยู่บ้านกักตัวเองสัก14วันสัก15วันครึ่งเดือนไปเลยครับ
ค่ะ
แล้วเราจะไม่ไปปะกับโรคนะครับแล้วเราก็จะไม่ไปรับโรคเข้ามา
ใช่ ค่ะ
เราก็จะไม่เจอทุกคนถ้าอยู่บ้านอย่างนี้ได้ทั้งหมดนะผมว่า โรคมันก็จะหายจา
อืมจาก
กตัวเราไปนะฮะแต่นี่แหละครับเรื่องราวของว่าเราอยู่กับมันได้ไหมหรือมันจะอยู่กับเราได้ไหมนะครับก็อยากจะเตือนพี่น้องชาวแก่งคอยทุกท่านนะครับ
ตัวเราใช่ค่ะในชุมชน
ให้ อยู่อย่างมีความสุขอย่ากลัวมันครับ
ค่ะ ใช้สติใช่ไหมคะ
เมื่อก่อนนี้มีโรคฝีดาษตายกันเป็นเบือ
อ่า
เรายังผ่านพ้นมันมาได้
ใช่ค่ะ
และไอ้โรคแค่นี้
ค่ะ
วิวัฒนาการมันยิ่งใหญ่มหาศาล เราไม่โง่กับมันหรอกครับเราต้องฉลาดกับมันนะครับ
อืม
เตือนตนเตือนกันนะครับการจะตกครับ
ค่ะ และจุดประสงค์ของเราในวันนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีด้วยผู้ใหญ่ใจดีอย่างนายกสมาคมเชียร์ไทยนะคะคุณศรสุธากลั่นมาลีอาถั่วและเชิญยิ้มนั่นเองดิฉันมีความภาคภูมิใจมากที่วันนี้ได้ทำหน้าที่ของ คนชุมชนแก่งคอยที่ได้นำความ ปลอดภัยเข้าสู่สังคมของเรานะคะคุณผู้ชมหลังจากนี้ไปแล้วขอฝากติดตามครูโรสแอร์และขอบคุณทีมงานของครูโรสแอร์ด้วยที่วันนี้เสียสละเวลามาช่วยกันเพื่อสร้างให้สังคมเราน่าอยู่และมีความปลอดภัยทางด้านโควิด -19 และก็ อยากฝากทุกคนไว้ว่า สวมแมสล้างมืออยู่ห่างกันสักนิดแล้วชีวิตจะปลอดภัยเจอกันใน ครูโรสแอร์ by YouTube Channel คนรักบ้านเกิดนะคะขอบพระคุณค่ะ